ไม่แบบ เออเราก็ตื่นมาเล่น เล่นเกม
คุณ ตื่นมาไม่ไม่กินคงกินข้าวแล้วคุณก็ตื่นมาเล่นเกมก่อนอันดับแรกอะนะ
ใช่
โอ้โห
ปกติพี่กินข้าว บ่ายสอง
โอ้โห ไม่ใช่ข้าวเช้าแล้วมันข้าวบ่าย
อีกนิดนึงก็เย็นละ
เลยอีกนิดหนึ่งก็เย็นละอีกสองชั่วโมงก็เย็นละ
คือวันนี้มันแบบ มันมี energy ก็เลย ตื่นมาเล่น
เจ็ดนาทีแล้วนะพี่
อะไรอะพี่
ฮะ
<sighs>
โอ้โห
โอ้โห
ไส้อั่ว
แล้วเนี่ยครบสี่นาทีแล้ว
แปดนาทีแล้วพี่
เอ้ยโอ้ย เขาจับเวลาอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ เขาจัดเวลาอะไรไม่รู้อ่ะแต่เราอ่ะครบสี่นาทีละ
เออไปไปก็ได้
<laughs> สู้ครับตื่นไปเรียนให้ทันแล้วก็
โอ้โหแนวเดียวกันเลยเนี่ยพี่ไปนอนนะไปเรียน
สู้
เฮ้ย
แปดนาทีแล้วเนี่ย
อ๋ออ้าว นี่ก็โดนจับเวลาเหมือนกันเหรอฮะ
ใช่พี่ผมเป็นโค้ชเขาเอง
อ้าวเราเป็น เราอยู่ใน <laughs> เราอยู่ในชะตากรรมเดียวกันสินะ
เศร้าอ่ะพี่
โอเคครับผมขอ add friend หน่อยได้ไหมฮะเผื่อวันหลังจะมาปรึกษาเรื่องมหาลัย
ๆนะคะ
โอ้โห
ไม่นอนกันแล้วครับ
ยอมรับความจริง
เขาไม่ยอมนอนนะพี่เขาติดเกมเกิน
ไม่
อืม
ไม่อยากไปเรียน ไม่ขี้เกียจตื่น
เจอกันอีกทีอะพี่ศุกร์หน้าแล้วกัน
ครับ
โอ้โห